ไม่หนูไม่ได้ไลฟ์มานานมากแล้วพี่เอจำผิดแน่เลย
ไลฟ์มาต้องหาเจอ
เนี่ย หนูไม่มีความสำคัญใช่ไหม เอ๊ะ
เสียง
ซึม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 พี่ตองสัมภาษณ์อยู่นะคะทุกคน และนี่คือช่องเซียงสเปซอีกแล้วไม่ใช่ ว้าวจริงจังมากๆเลยค่ะแม่ จริงจังไม่ไหว ดูดิ
มันมาจากคำว่า story ก็คือว่า S T O R I
โอ้โปรโมทช่องเราอยู่ด้วยปังไม่ไหวจริงๆค่ะ
X ที่เป็น
ว้า
ใครถือเปียก
วจะไปเดินบูธกันแล้วนะคะ มีเล็งบูธไหนไว้บ้างไหมคะคุณผู้ชาย
<laughs> บูธ ไม่พี่ไม่ได้เล็งบูธพี่เล็งวัตสัน นี่นะฮะเดี๋ยวเราจะไปเดินบูธกันแล้วนะฮะเราจะมาเดินทัวร์ร้านอาหารต่างๆนะฮะ เป็นตลาดนัด เฮ้ยเนี่ยฮะ
25 บาทเท่านั้น
น้องมุกมาด้วยนะฮะเดี๋ยววันนี้เราจะทัวร์ร้านอาหารทุกร้านเลยนะฮะเราจะพาไปกิน
น้องหนู
ท่านไหนที่ร่วมสนุกเมื่อสักครู่นี้เดี๋ยวต่อคิวรับปีโป้รสโยเกิร์ตชิมกันได้เลยนะคะ
กินอย่างเดียว วันนี้เป็นวันอ้วน ของทุกๆคนนะครับ
ขออนุญาตเว้นระยะด้วยนะคะอาเชิญด้าน่ในได้เลยค่ะ
นี
เยอะมาก พี่ไม่ถืออย่างนี้ล่ะมันจะได้
วันนี้พี่เป็นตากล้องไง วันนี้เดี๋ยวพี่เป็นตากล้องให้ เราได้น้องมุก มาเดินเป็นเพื่อนน้องเซียงเซียงนะครับ แล้ววันนี้เขาก็ใช้ผมเป็นตากล้องเรียบร้อย แล้วเราได้ คนนี้มานะฮะพี่ปูนะฮะเป็นผู้จัดการน้องเซียงเซียงนะครับเนี่ยมาพาเดินทัวร์ ตอนนี้ผมขอแวะแป๊บนะฮะ หิวมากก็ต้องพาพี่ไปกินดิ
กินอะไรอ่ะ
ไหนพาพี่ไปกินเนี่ยร้านแรกเลย
สวัสดีค่ะ
อร่อยทุกอย่างค่ะ เห็นไหมนี้เป็นมะม่วงสามฤดูนะคะ ก็คือทุกฤดูสามารถรับประทานได้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นรส original นะคะรสธรรมดาแล้วก็รสบ๊วย แล้วใครที่ชอบแซ่บนี่น้องขาชิมได้เลยนะคะ ก็จะเป็นรสกะปิ ไม่ต้องไปหากะปิควักที่ไหนนะคะ จิ้มเอากันเลยค่ะ
โอ้โห
นะคะ
ดูแล้วแม่ค้าก็แซ่บเหมือนกันนะครับ <laughs> เนี่ยตื่นเต้นกันใหญ่เลย นี่นะฮะ
ติดต่อคอนแทคนะคะ
เนี่ย
น่ารักอ่ะ โอ้ ต้องมาลองแล้วนะคะต้องมาลองแล้วนะคะ
สุดยอดค่ะทุกคนร้านนี้ต้องไปตาม
ต้องไปตามนะคะต้องไปตามต้องไปตาม
เอาน้องไปแล้วเหรอ มุกไปแล้วนะฮะ bye bye กล้องหน่อยมุกไปแล้ว
บ๊ายบายนะคะไปแล้วนะคะไว้คอนเทนต์หน้าเจอกันนะคะ
โอ้โห
ลาแล้วนะคะ
ไปครับไปต่อครับไปต่อ โอ้โห นี่ครับผู้จัดการร้านคนใหม่นะฮะโอ้โห โอ้โห
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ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 
น้ำส้มนะฮะ ดีจัง
หน้ากากอนามัยและใช้เจลแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อ
ใครที่สนใจนะครับ IG นี่เลยนะครับดีจัง
แล้วก็ไปใส่ซูเปอร์แบบปัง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 
ขอค่าบัตรด้วยครับ อร่อยมากเลยฮะ เนี่ยครับ
เซียงอ่ะเซียงเป็นไง
อร่อยไหม วันนี้เรามาเจอ เจ้าของร้านด้วยนะครับพี่จียอนแล้วก็พี่ฮัทนะฮะ มาเปิดร้านส้ม นี่แม่นะฮะแม่ของพี่ฟิล์มนะครับโอ้โห
สวัสดีค่ะ
ก็คือต้องบอกเลยว่าลูกชายแม่อู้ใช่ไหมฮะไม่มาวันนี้ โอ้โห เนี่ยครับปล่อยให้แม่มานั่งเหงาๆขายของอยู่คนเดียวที่ขายใกล้หมดยังครับ
เหลือแค่นี้ค่ะรอตรงๆมาซื้ออยู่เนี่ยค่ะ
โอ้โห นี่คิดถูกคิดผิดมาร้านนี้ โอ้นี่เอามากี่ชิ้นครับตอนแรก
วันนี้แหละคะ200กว่าชิ้นค่ะประมาณ
200 กว่าชิ้นตอนนี้เหลือแค่6 ชิ้น
ใช่ค่ะรอตรงๆมาเหมาค่ะ
เมาเลย
พี่ฟิล์ม วันนี้เดี๋ยวผมเหมาพี่เอง6 ชิ้น นี่ผมเหมาเพื่อที่แม่พี่เนี่ยจะได้กลับไปพักที่บ้านพี่เนี่ย ปล่อยแม่เนี่ยมานั่งขายอยู่คนเดียว อันนี้ไม่ได้นะ ไม่จริงๆอ่ะพี่ฟิล์มเอามาให้ผมลองแล้วเนี่ยคือรสใหม่รสชาเขียวแล้วผมมาลองกินที่ฟิตเนสแล้วคืออร่อยมากเฮ้ยเราเคยชิมของพี่ฟิล์มเปล่า
อะไรคะค่ะต้องเมาค่ะ
ลองชิมของพี่ฟิล์ม
มันเป็นมุกค่ะมันเป็นมุก
เอ้ย ต่อหน้าแม่หรือเปล่าต่อหน้าแม่พี่ฟิล์มหรือเปล่า
คือเครื่องมันแน่นนะคะมันมีถั่วแบบมันคืออะไรอะคะแม่
<laughs>
มันแบบกรุบๆอย่างเงี้ย ไม่ใช่เลยนะยึด
สวัสดีครับสวัสดีครับอ๋อเป็นร้านกาแฟเหรอฮะ
ใช่ค่ะ มีกาแฟ มีบราวนี่ มีคุกกี้ค่ะ มีเครื่องดื่มฟุ้งฟิ้งเป็น น้ำอิตาเลียนโซดา
ตรง
กุหลาบกับ บูคาริโซ่ค่ะชิมหน่อยไหมคะ
ได้ครับยินดีมากเลยครับ
ได้ค่ะ เดี๋ยวพี่ทำให้ค่ะ
พี่ปุ้ยครับผมมาร้านพี่แล้วนะพี่ต้องรับผมเข้ากองมรดกได้แล้วนะตอนนี้พี่ตัดผมอยู่
ท้ายน้องทีมงาน
อันนี้เป็นแบบสีแดง หวานหวานซ่าซ่ามีลิ้นจี่อร่อย
ติดอีกแล้วไม่ชินเลย เงาะด้วยนะครับ
หวานหวานซ่าซ่ามีลิ้นจี่นึกว่าลิ้นจี่เมื่อกี้คือเงาะนะคะพูดผิด
อ๋อ
อันนี้มันจะเปรี้ยวๆกว่าอีกอันหนึ่งจะหวานหวานอันนี้จะเปรี้ยว
เมื่อกี้เจ้าของร้านบอกแล้วนะครับเดี๋ยวจะไปเก็บตังค์ที่พี่ปุ้ยนะครับ สองแก้วนะครับพี่ปุ้ยขอบคุณครับ ขอบคุณครับ พี่แบมนะครับตอนนี้เราอยู่หน้าร้านของมะปรางใช่ไหมฮะ
ถูกต้องกำลังจะอุดหนุนเลยเนี่ย
อันนี้คืออะไรอะฮะ
ขนมปังกรอบเนยสดค่ะ
โอ
แล้วก็มีกระเทียมด้วย
้ อ๋อขายยังไงฮะ
ถุงละ59 บาท
ถุงละ59 บาทเก็บที่มะปรางได้ไหม
ได้
ไลน์ไปบอกเลย
ผมว่า7ถุงครับ
โอ้โหพี่แบมมา7ถุง
มีกล้องถ่ายอยู่ว่าหล่อนิดนึงเนี่ยหมดนี่เลยฮะ
ผมเอา10ถุงครับ
นี่
แต่ผมมีตังค์170 บาท
เดี๋ยวก่อนไม่สอดคล้องเลย7เท่าไหร่ ครับผม
กรอบมากเลย อร่อยอ่ะ
อันนี้3ถุง177 บาท
นี่ของพี่
เลี้ยงเหรอตัวแล้วหมดตัวแล้ว
เอางี้เท่าไหร่นะครับ
177
70ถ้วนได้ไหม
ตลกนะเราเนี่ย
ขอบคุณครับอุดหนุนแล้วนะมะปราง
อร่อยมากเลยพี่มะปราง
ชื่อว่า The Butter Home นะฮะมี IG ไหมเอ่ยไม่เป็นไรเดี๋ยวเราขึ้นแวบให้ตรงนี้
อ๋อพี่ถือแทนแล้วเหรอน้องมาถ่าย
โอ้โห
ไอศครีม ที่ใช้ผลสดจาก อินทผลัมคนที่เป็นเบาหวานทานได้
พี่เขาบอกว่าอินทผลัมอร่อยค่ะ
เป็นไง มาถือ อร่อยปะ
จะไปร้านต้นไม้ ไปรอร้านพี่แอดใช่
แล้วมันก็มีแบบเป็นเค้ก
ระวังชน
โอ้โหเนี่ยครับพี่เขาเรียกชิมเค้กด้วยถ้าทางวันนี้เราคงจะต้อง อิ่มกันอยู่ตรงนี้แหละฮะ
พุดดิ้งมะพร้าวค่ะ
เซียงกินเก่งจริงนะเดี๋ยวให้น้องชิมหน่อยฮะน้องชอบ
เป็นไงบ้างคะ
ไม่เอาไม่เอา โอ้ยไม่เอา ไม่เอาไม่เอาอุดหนุนครับช่วยกันนะครับฝากด้วยนะครับโอเคครับ โอเคครับ อันนี้คือรอบสองครับที่เราเจอกัน
ขอบคุณน้องๆขอบคุณน้องๆ
โอ้โห
ถ่ายรูปถ่ายรูป
ก็ไปอุดหนุนพี่เกลือได้นะคะฝากร้าน
เฮ้ย
มาฝากพาน้องๆมาดูร้านนี้
สนใจซื้ออีกไหมคะ
มีใครสนใจไหมฮะมีใครช่วยกันอุดหนุนฮะ
โปรโมชั่นแล้วก็มี fanpage แล้วก็IG ตามนี้ ไปช่วยกันอุดหนุนได้นะคะพี่เขาแบบรักหลานมากเลย
ครับผมครับ
กันนะคะ
ขาไก่ครับขาไก่ นี่นะฮะตอนนี้นะฮะเราอยู่ที่ ปิยะโมจิลาวานะครับนี่เซียงเซียงกำลังอุดหนุนอยู่นะครับ ครับ โอ้สวัสดีครับ นี่คือร้านของพี่เจนนะฮะเป็นฝ่ายบัญชีของช่องวันนะฮะนี่คืออะไรฮะ
น้ำข้าวโพดค่ะที่บ้านทำเองผลิตเอง
โอ้โห
ศิลปินดังๆมาชิมมาหลายคนแล้วพี่ก็จะเป็นคนต่อไป
พี่นับมาเลยว่าในนี้มีกี่ขวด
ทำไมนะตรงๆจะทำไม
ผมเอาขวดหนึ่งครับ ผมเอา8 ขวดครับ
ไข่เค็มเราอ่ะ ไหนบอกจะไม่อ้วน ใครบอกใช่นะคะไปซื้อได้หวานน้อยใช่ไหมหวานน้อยแสดงว่าอ้วนน้อย
อ้าว นี่นะฮะเป็นน้ำข้าวโพดนะฮะ ข้าวโพด 100% นะฮะเป็นข้าวโพดเพื่อสุขภาพนี่นะไลน์ติดต่อ 0815623926 นะฮะใครที่ชอบน้ำข้าวโพดสั่งได้เลยเดี๋ยวผมชิมให้ดูก่อน
รสชาติเป็นไงคะบอกสิคะ
กัดลิ้นตัวเอง ไม่ใช่อร่อยฮะอร่อยอร่อย
ที่จะผสมน้ำตาลแค่เพียงแค่
1%
1% ถูกต้อง
แล้วก็เกลืออีก 0.5% แต่ยังไงมันก็มีความเป็นข้าวโพดเยอะมากแล้วมันแบบมีความหวานของข้าวโพดเหมือนเรากินจากฝักมันจริงๆนี่นะเป็นร้านของพี่พีททองเจือนะฮะดูฮะโอ้โหน่ากินมากนะครับ ขอชิมหน่อยนะครับ เสียงสนใจนะครับเสียงจะเหมาครับ ขออนุญาตอ่านป้ายนะครับนี่ครับสามารถสั่งได้เลยนะครับใครที่สนใจนะครับนี่ นี่ ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึง เป็นน้ำพริกนะฮะปลากุเลานะฮะสูตรคุณยาย
ช่องวันใกล้ชิดคุณตลอดทั้งวัน กับช่วงข่าวที่หลากหลายผ่านทางหน้าจอและทุกแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดีย
093
กล้ามองมุมต่าง กล้าพูดความจริง
เสียงนี้ได้เปล่าไม่ได้ยินดูอะไรเปล่า ร้านของน้องก้องนะฮะน้องก้องนี่เป็นน้องชายผมเองนะครับเล่นสีเทปเป็นทำด้วยกันนะครับเขาทำเองด้วยนะฮะชื่อว่าซิสซี่เบคนะฮะนี่ฮะของก้อง เซียง
ปล่อยพลังไหมเนี่ย
โอ้โห
ต้องปล่อยพลังไหม
ไม่ได้เกี่ยวนี่ฮะ
อ๋ออันนี้เขาขายขนม
ใช่ฮะ
เขาขายกระเป๋าด้วย
ใช่ เดี๋ยวโทรหาคุณก้องก่อนนะฮะจะรับไหมนั่นอีกเรื่องหนึ่ง
รับแล้ว
เฮ้ย คุณยังไงเราอยู่หน้าร้านคุณเนี่ยแล้วคุณไม่อยู่ฮะ อะไรนะอะไรนะ โอ้โหคุณก้องบอกว่าถ่ายละครนะครับเนี่ยพี่อยู่กับเซียงเซียง นี่นะพี่อยู่หน้าร้านแล้วนะ พี่ไม่ชิมพี่จะเหมาหมดเลยก้องเพื่อน้องเฮ้ย เอากระเป๋าไปด้วย ให้พี่เหรอ เฮ้ยอย่างนี้พี่ต้องคุยพี่หนูนะ ไหน
นางออกแล้วนางหมอให้
เคลียร์กับพี่หนูให้พี่ก่อนยังไงนะ นี่ฮะ เรา
ค่ะเอาไปไหนดีคะ
เนี่ย ตอนนี้เราเคลียร์กับเจ้าของร้านไปแล้วนะฮะนี่ครับอันนี้เป็นผู้จัดการของคุณก้องนะฮะซึ่งตอนนี้ผู้จัดการจะต้องฟัง
สั่งจากกล้องเรียบร้อยแล้วค่ะว่าส่งกระเป๋าให้พี่ตรงได้เลย
นี่ฮะงั้นเราไปเลือกกันนะ
เลือกเลยค่ะ
อันนี้เลยนะฮะ
ได้เลยค่ะพี่เสียงใช้ไหมคะ พี่ก้องฝากให้ค่ะ
เอาไว้
ใช่ค่ะ
กล้องให้
ผู้หญิงก็ใช้ได้เหรอ
ใช้ได้ค่ะ
ครับได้มาเลย
ร้านพี่ก้องค่ะ โอ้ยมึนหัว
เมื่อกี้เหมือนเราเข้าไปในโอ้โหตลาดนัดของช่องวัน เพราะฉะนั้น
ของมันเยอะมาก เราก็ต้องยิ้ม เอาเป็นว่าใครไม่ได้มาวันนี้ก็ไม่ต้องเสียใจนะคะเพราะว่างานหน้าๆก็มี ก็ ฝากติดตามช่องของเธอไม่พูดอะไรเลย ก็ฝากติดตามช่องของพวกเราด้วยนะคะ X-Tories ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอะไรนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดให้หมดทุกอย่างยกเว้นกด dislike นะคะ บ๊ายบายค่ะ พูดบ้างสิพูด
เอาวันนี้ครับ เอาวันนี้ครับ เอาวันนี้ครับ
สวัสดีค่ะ